สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับคุณครูนิวนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนในสระของบทเรื่องเกือบไปนะคะ ในภาษาพาทีสระแรกคือสระอ มีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือมีตัวออ่างอยู่ข้างหลังนะคะ ที่ขีดอยู่ก็คือเติมพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ สระอเป็นสระเสียงยาวนะคะ ลองมาฝึกสะกดตามคุณครูนะคะ กอ ก จอ จ ปอ ป บอ บ ขอ ขอ ถอ ถอ ฝอ ฝอ สอ สอ ซอ ซอ พอ พอ รอ รอ มอ มอ ต่อไปนะคะ คือสระเอะนะคะ สระเอะมีสระเออยู่ข้างหน้า มีออ่างแล้วก็สระอะนะคะ ข้างหน้าจะตรงกลางจะเติมพยัญชนะต้นลงไปนะคะ ถอเอะเถอะ หอเอะเหอะ ผอเอะเพอะ งอเอะเงอะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ กอเอะเกอะ จอเอะเจอะ ดอเอะเดอะ ตอเอะเตอะ บอเอะเบอะ ปอเอะเปอะ ต่อไปมาดูสระเออนะคะ มีสระเออยู่ข้างหน้า แล้วก็ออ่าง ตรงกลางจะเติมตัวพยัญชนะต้นค่ะ กอเออเกอ อเออเออ จอเออเจอ ดอเออเดอ ปอเออเปอ ทอเออเธอ มอเออมือ นอเออเนอ ชอเออเชอ ยอเออเยอ สอเออเสอ พอเออเพอ ต่อไปเป็นสระเอือนะคะ อาจจะมีสระเออยู่ข้างหน้า สระอือแล้วก็ออ่างตรงกลางจะเติมพยัญชนะต้นค่ะ กอเอือเกลือ อเอือเอือ จอเอือเจือ ดอเอือเดือ บอเอือเบือ ตอเอือเตือ ขอเอือเขือ ถอเอือเถือ สอเอือเสือ ชอเอือเชือ พอเอือเพือ รอเอือเรือ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนที่เราได้เรียนทบทวนไปนะคะ ในเรื่องของเกือบไปในภาษาพาที ก็จะมีสระอแรกนะคะ แล้วก็ สระเอสระเอ แล้วก็สระเอือนะคะ ที่เราเรียนในวันนี้ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ ส่งลงอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านสระให้คล่องนะคะ วันนี้คุณครูนิวก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ